จ๊ะเอ๋พี่น้องคือสุขสบายดีกันปะจ้าคอยก็สบายดีอยู่ <laughs> จ้าเอ๋ค่อยๆเนาะ <laughs> อย่าจ้าเอ๋แห้งไรแฟนคลับย่านแฟนคลับมันตกใจไหมจ้าไม่กินข้าวเช้าน้ำข่อยสวัสดียามมื้อเช้าเช้าๆนะจ้าเนาะจ้าเอ๋ค่อยๆเอาแล้วอันเจ็ดอันนี้ก็เป็นนม อันกินซีเรียลไหมจ้ากินซีเรียลมื้อนี้ <laughs> กินซีเรียลใส่อันพีชแล้วก็ใส่องุ่น ใส่นม แซ่บ ให้งานมันกำลังแล้ว มันกินน้ำข่อยพี่น้อง ข้าวเช้าข้าวเช้า แซ่บผัก สุดยอดเลย นม แซ่บ เห็นชัดบ่ เห็นความงามเห็นชัดบ่ แซ่บผัก น้ำมูกอะไรอากาศมันเย็น ยกเข้าไปเนาะ แต่องศาพวกมึงนี่แดดออกทะเลแต่ว่าอากาศเย็นหน้าร้อนนะยามหน้าหนาว แล้วก็โอเคไงมันบ่หนาวกระดอกกระแด แฟนคลับถามมาหลายครับคือไปเห็นปัญญากินข้าวไปย่าเลยว่าซั่น ปัญญาเพิ่นอายกินข้าวมันคือข่อยมันหน้าด้านหน้ามือไงข่อย ปัญญาเพิ่นอายกินข้าว เพิ่นก็กินซุมื้อจ้ะก็เพิ่นบ่กินออกกล้องคือข่อยเนาะ เพิ่นอาย โดนๆจังกินออกกล้องเตียพ่อใหญ่ ว่าพีด เห็นชัดป่ะจ้ะ พีดไหมจ้ะมันหวานหวานหวาน แบบ กินไปสืบกินหมูไปย้ายพูดกินหมูกึด มา แซ่บพี่น้องบอกได้คำเดียว มีแฟนคลับคอมเมนต์มา หลายอยู่จ้ะ ทั้งอันเก่าทั้งอันใหม่ ยายชมพู่ เจ้าบ่เห็นงานนี่ สงสัยเจ้า อันหยังก่อน ยายชมพู่สงสัยเจ้ากินเงินเดือนรัฐบาลแน่ๆเลยเจ้า เหมือนงานการเจ้าบ่เฮ็ดว่าซั่น บ่มีคนเดียวได้จะหลายคนอยู่ ทั้งใน Facebook ทั้งใน YouTube หลายวิดีโอจ้ะข้อยก็บอกไปดูดูเด้ การเบิ่งคลิปเนาะ เราต้องเบิ่ง ให้มีความสุขสนุกสนานเราบ่ต้องไปมองข้อ บกพร่องของคนบ่ข้ออัน ที่เพิ่นสิรวยหรือสิจน เพิ่นสิกินเงินรัฐบาลหรือบ่กินเงินรัฐบาล คันเราบ่รู้จักเพิ่นดีเราก็อย่าสะคอมเมนต์มาแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ ว่ากินเงินรัฐบาลเด้นี่ งานการบ่เฮ็ดบ่คันเราบ่รู้จักเพิ่นดีเราก็อย่าสะคอมเมนต์มาเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดให้เจ้าของประเทศเพิ่นเสียหายเฮ็ดให้พ่อใหญ่เสียหาย พ่อใหญ่เพิ่นก็บ่มักเนาะคำคอมเมนต์อันนี้เนาะก็เว้าให้เพิ่นฟังเพิ่นก็บ่มัก <laughs> เพิ่นฮอดบอกให้ข้อยด่าพุ่น <laughs> พ่อใหญ่เพิ่นสอนให้ข้อยด่าเพิ่นสอนให้ข้อยด่าแฟนคลับพ่อใหญ่ <laughs> มันก็เพิ่นสอนว่าจังใดอยากรู้บ่พวกเจ้าว่าเพิ่นสอนว่าจังใด <laughs> ข้อยสิบอกฟังอย่าด่ากูเด้ออันนี้ <laughs> พ่อใหญ่สอนให้ข้อยด่าแต่ว่าข้อยก็บ่ด่าแฟนคลับดอกว่า <laughs> แต่ว่าข้อยสิสอนพวกเจ้าให้ฟังว่าพ่อใหญ่สอนให้เมียด่าจังใด <laughs> เพิ่นเครียดไง <laughs> ข้อยบ่เครียดดอกว่าข้อยโดนแฟนคลับด่าหลายอยู่ว่าข้อยกินข้าวซกมกข้อยเป็นปอบข้อยเป็นอัน เป็นลิงเป็นค่างเป็นอึ่งเป็นขี้กันขากเป็น กบเป็นเขียดเป็นอิหยังก็แล้วแต่เป็นชะนีหยังก็ว่าแล้วแต่เป็นซกมกซึกมกข้อยบ่เครียดดอกจ้าข้อยบ่เครียด คอมเมนต์อันนี้มาก็บ่รุนแรงหรอกจ้าแต่ว่ามันก็เป็นการแบบว่า คันเฮาบ่รู้จักเพิ่นดีเฮาก็บ่ต้องคอมเมนต์มาก็ได้จ้าแบบนี้ว่า งานการบ่เฮ็ดสงสัยกินเงินรัฐบาลนี่ <laughs> มันเสียหายเด้จ้าเห็นบ่มันเฮ็ดให้ ฝรั่งเพิ่นเสียหายเฮ็ดให้เจ้าของประเทศเพิ่นเสียหายบ่แต่ข้อยก็บ่เดือดร้อนดอกจ้า <laughs> บ่ แม่นบ่จ้าด่าข้อยมาโลด มื้อนี้พ่อใหญ่เพิ่นสอนให้ข้อยด่าเมื่อวานนี้แล้วข้อยสอนให้ฟังเพิ่นว่า ด่าไปเลยเฒ่าว่าซั่นว่า อัน ตั้งแต่ข้อยเฮ็ดงานมาข้อยก็ตั้งแต่เกิดมาจนอายุ65ปีแล้วเพิ่นก็บ่ได้กินเงินรัฐบาลเด้พ่อใหญ่แล้วเพิ่นเอาข้อยกับลูกมาอยู่ออสเตรเลียตู้ข้อยก็บ่ได้กินเงินรัฐบาลเนาะจ้ะเนาะมีแต่เงินของพ่อใหญ่เองเด้เงินที่เพิ่นเฮ็ดงานสมัยก่อนเพิ่นเก็บไว้เห็นบ่จ้ะเพิ่นเก็บไว้เก็บเข้าคลังเข้าคลังเข้าคลังไว้เนาะจ้ะเนาะไว้กินเวลาเฒ่า เห็นบ่ที่จริงอันเพิ่นเสียภาษีมาตั้งหลายเด้จ้ะเพราะเพิ่นเฒ่าแล้วเพิ่นอาจสิได้เงินภาษีคืนเพิ่นบ่ได้เด้จ้ะเพิ่นบ่ได้เพิ่นบ่ได้นำซ้ำรัฐบาลสิมาเอาเงินของเพิ่นให้เพิ่นเสียภาษีตอนเฒ่าไปให้พวกคนทุกข์คนยากอีกเด้บัดนี้พอเพิ่นมาเห็นคอมเมนต์นี่ข่อยมาเว้าเพิ่นฟังเพิ่นเครียดจ้ะเพิ่นก็เลยบอกให้ข่อยด่าแฟนคลับเพิ่นบอกว่าไงบ่เพิ่นว่าสิ Listen dumb bitch ว่าซั่นว่า <laughs> You don't know me very well you should not comment like that ว่าซั่นว่า <laughs> Listen dumb bitch ว่าซั่น <laughs> พ่อใหญ่เพิ่นเครียด <laughs> สอนให้เมียด่า I have plenty money I not need money I not need money from government เพิ่นว่าสิ I have money plenty for take care my family my wife not need to work ว่าซั่น <laughs> My wife not need to work I can take care everyone everybody in my family <laughs> not your business shut up ว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> พ่อใหญ่สอนให้เมียด่าแล้วข้อยก็บ่ด่าดอกจ้ะข้อยมาสอนพวกเจ้าฟังซื่อ <laughs> ว่าพ่อใหญ่เพิ่นสอนว่าจั่งใด <laughs> You don't know me very well you should not comment like that ว่าซั่นว่าพ่อใหญ่นั่นข้อยก็บ่แปลเป็นภาษาไทยให้พวกเจ้าดอกเนาะ <laughs> ผู้ใดฟังออกก็แล้วแต่เธอ ฟังบ่ออกก็แล้วแต่เธอคือว่าเนาะจ้ะเขาบ่แปล <laughs> นี่แหละจ้ะการคอมเมนต์ เราต้องคิดเด้อจ้ะเด้อ แต่ว่าข่อยบ่เครียดดอกข่อยบ่เครียด ข่อยอยากหัวพ่อใหญ่เพิ่นเครียดฝรั่งฝรั่งเพิ่นเครียดเด้อจ้ะกัน การเป็นการดูถูกกัน เพราะว่าหยังบ่ฝรั่งนี่เพิ่นเกิดมาจากประเทศของเพิ่นเพิ่นเกิดเพิ่นใหญ่มานี่เพิ่นบ่ได้กินเงินรัฐบาลนะจ้ะมีแต่คนนอกประเทศเข้ามาประเทศเพิ่นแล้วมาเอาเงินรัฐบาล มาให้รัฐบาลเพิ่นเลี้ยงดู นี่ล่ะ แล้วเพิ่นเสียภาษีไปเพราะหยังเสียภาษีไปให้คนยากคนจน เห็นบ่แต่ของเสียภาษีไปแล้วบ่ได้คืนได้บาดนี้ยังพ่อใหญ่ข่อยเสียภาษีไปแล้วบ่ได้คืนได้บาดนี้บัดนี้ภาษีที่เพิ่นเสียไปน่ะเอาไปให้พวกอัน อพยพ หรือพวกคนที่ คนไทยก็ซ้ำ คนไทยก็ซ้ำที่เข้ามาในประเทศเพิ่นน่ะ ที่ อดอยากปากแห้งนะจ้า ที่ฐานะบ่ดีบ่มั่นคง หรือคนในประเทศเพิ่นก็มีคือกันพวกที่ loser loser แปลเป็นภาษาไทยบ่ฮู้คือกัน นั่นล่ะจ้ะ รัฐบาลเพิ่นสิเลี้ยงดูบัดนี้คนที่เพิ่นเฮ็ดงานเฮ็ดการมาแต่น้อยแต่เฒ่าเฒ่าเพิ่นก็เสียภาษีไปเด้เสียภาษีภาษีไปเข้าไสก็เข้าพวกที่นี่แหละจ้าพวกที่ คนยากคนจนนี่แหละจ้าพวกที่ฐานะบ่มั่นคงนี่แหละจ้านี่ล่ะ มันเป็นแบบนี้จ้า พวกเจ้าอย่าสคิดเด้อว่า อันเป็นเมียฝรั่งเข้ามาอยู่ประเทศเพิ่นสิได้กินภาษี สิได้กินเงินรัฐบาลทุกคนบ่แม่นจ้ะบ่แม่นพี่น้องพวกเจ้าอย่าเข้าใจผิด <laughs> พวกเจ้าต้องพิจารณาได้จ้ะเด้อ <laughs> ว่าเป็นจังไดว่าครอบครัวเพิ่นเป็นจังไดสามีเพิ่นเป็นจังไดแม่นบ่จ้า <laughs> ฐานะเพิ่นเป็นจังไดต้องคิดเบิ่งบ่แม่นว่าเบิ่งคลิปวิดีโอแล้วบ่เห็นเพิ่นเฮ็ดงานเฮ็ดการคอมเมนต์มาทั่วทีปทั่วแดนบ่แม่นเด้อจ้าข่อยบ่เครียดดอกจ้า <laughs> ข่อยเว้าถูกบ่ อย่าด่ากูเด้อล่ะ ข่อยบ่ตั๋วดอกข่อยบ่อ้อมค้อมข่อยเว้าตรงๆจ้ะ ทุกคลิปที่ข่อยเฮ็ดคลิปมาเนี่ยข่อยสิเว้าตรงสุคลิปแล้วสิเว้าแบบ เนี่ยภาษาข่อยภาษาที่ ข่อยเว้าออกมาจากใจ ข่อยเว้าออกมาจากใจเด้พี่น้องข่อยบ่ตลบตะแลงบ่ตอแหลเด้ข่อยเว้าออกมาจากใจเลยแต่ว่าแฟนคลับบางคนเพิ่นเบิ่งคลิปเบิ่งแค่ผ่านๆน่ะบ่ได้บ่เข้าใจเฮาก็คอมเมนต์มาจังซี่แหมจ้ะ มันนี่คอมเมนต์มาคอมเมนต์นี่เฮ็ดให้ฝรั่งเพิ่นเสียหายเด้เพราะว่าพ่อใหญ่บ่พ่อใหญ่เพิ่นสิเครียดเด้เพราะว่าเพิ่นเสียภาษีมาตั้งแต่น้อยเฒ่าเพิ่นเฒ่าอายุ65ปี เงินรัฐบาลสลึงเดียวเพิ่นยังบ่ได้กินเลยพี่น้อง อีหลี สลึงเดียวเพิ่นยังบ่ได้กินเลย เพราะเพิ่นมีเงินเพราะหยังบ่ สมัยก่อนนั่นเพิ่นเป็นอัน โค้ชฟุตบอลเป็นเตะฟุตบอลเป็นโค้ชเพิ่นก็มีเงินบ่ เพิ่นเฮ็ดงานเป็น ผู้จัดการธนาคาร ตั้งแต่เด็กน้อยพุ่นอายุ20กว่าพุ่นอายุ20กว่า26ปีเพิ่นก็ได้เป็นผู้จัดการธนาคารแล้ว พวกเจ้าคิดเบิ่งเอาแล้วบัดนี้เพิ่นบ่เป็นคนเล่นไพ่เล่นไฮโลเล่น การพนันเพิ่นเฮ็ดงานเก็บเงินเลี้ยงดูครอบครัวเพิ่น สมัยก่อนที่เพิ่นบ่ทันได้พ้อข่อย เพิ่นก็เลี้ยงดูครอบครัวเพิ่น กินแหน่เก็บแหน่ เสียภาษีพร้อม เพิ่นฉลาดพ่อใหญ่เพิ่นเฮ็ดงานธนาคารเพิ่นเป็นผู้จัดการธนาคารเพิ่นฉลาดเพิ่นคิดถึงอนาคตข้างหน้า ส่วนนี้เสียภาษี ส่วนนี้กินส่วนนี้เก็บแม่นบ่จ้าส่วนนี้เขาค้างเก็บบ่เคยเอามากินเลยส่วนที่เขาค้างนี่ เพิ่นเอาเงินเข้าซุปเปอร์พวกแกบ่รู้จักดอกมั้งผู้ลางคนผู้คนอาจสิรู้จักอยู่ เอาเงินเข้าซุปเปอร์ วันนี้มีเงินเนี่ยก็ไปซื้อหุ้นมาจ้า ซื้อหุ้นก็หมายถึงว่า นั่นล่ะบ้านเฮาเอิ้นหุ้นนั่นล่ะ ฝรั่งเขาจะเอิ้นแชร์แม่นบ่จ้า อันนี้บ่แม่นแชร์แม่สมอยเด้ บ่แม่นแชร์แม่สมอยเด้จ้ะ เป็นแชร์ของบริษัทธนาคาร ยังเพิ่นได้ไปเฮ็ดธนาคารเวสแพค เพิ่นซื้อแชร์เวสแพค ซื้อแชร์หลายๆบริษัทที่เป็นธนาคารที่เป็นบริษัทใหญ่ๆแม่นบ่จ้า นาฬิกาดังแล้ว <laughs> ดัง ดังสุดชั่วโมง <laughs> ดังสุดชั่วโมง ดังสุดครึ่งชั่วโมง ข้อยสิเว้าพวกเจ้าฟังคักๆเนาะจ้ะเนาะ การที่ข่อยกับพ่อใหญ่บ่ได้เฮ็ดงานซุมื้อนี่เพราะว่ากินเงินของเจ้าของจ้า กินเงินดอกเบี้ยจ้ะเงินที่เฮาเข้าคลังนั่นบ่ได้แตะต้องจักสลึงเลยจ้า แล้วบัดนี้ข่อยว่าอยู่นำพ่อใหญ่เด้ เพิ่นเก็บเงินมาแต่น้อยเท่าใหญ่เท่าซุมื้อนี่จ้ะเก็บเงินเพิ่นก็ไปกินของเพิ่นเท่าเฒ่าพอได้สบายเฒ่ามาได้สบายได้บ่ได้ ไปยุ่งยากนำพวกรัฐบาลมาจ้ะแต่ว่าเพิ่นมีสิทธิ์ที่สิได้เงินจากรัฐบาลเวลาเพิ่นเฒ่าเกษียณแล้วแม่นบ่เพราะเพิ่นเสียภาษีไปหลายเด้บาดที่นี่ รัฐบาลเพิ่นเปลี่ยนใหม่ พ่อใหญ่เฒ่าแล้วอายุ65แทนที่สิได้เงินรัฐบาลบ่ได้เด้จ้าเพราะว่ารัฐบาลเพิ่นเปลี่ยนใหม่ว่า เงินรัฐบาลมันเหมิดมันร่อยหรอข่อยเคยบอกพวกเจ้าฟังแล้วเด้เงินรัฐบาลมันเหมิดมันร่อยหรอ บัดนี้เพิ่นสิเอาเงินนำคนรวยเด้บัดนี้ไปให้คนทุกข์คนยากนี่ล่ะจ้า นี่ล่ะพ่อใหญ่เพิ่นเลยเครียดบังนี้บัดนี้พอมาเห็นคอมเมนต์อันนี้ว่าเออพวกเจ้ากินเงินรัฐบาลติบ่เฮ็ดงานว่าซั่นพ่อใหญ่แฮ่งเครียดคักเด้บัดนี้โอ้บ่ได้เคยกินเงินรัฐบาลเด้อพ่อใหญ่ว่ามีแต่รัฐบาลสิมาเอาเงินนำข่อยซั่นเนาะแม่นบ่ <laughs> อันนี้เว้าอีหลีจ้า <laughs> เพิ่นก็เลยสอนให้เมียด่าบัดนี้ You don't know me very well, you should not comment like that ว่าซั่นว่า Listen dumb bitch ว่าซั่น <laughs> พ่อใหญ่ <laughs> สอนให้เมียด่าแต่ข่อยก็บ่ด่าเลาดอกว่า <laughs> ข่อยก็บ่ด่าเลาดอกว่า หลายคนอยู่จ้าบ่แม่นเพิ่นคนเดียวเด้ ข่อยก็บอกหลายคลิปอยู่ดอกว่าข่อยบ่ได้เฮ็ดงานแล้วก็ข่อยกับพ่อใหญ่บ่จำเป็นที่ต้องเฮ็ดงานเนาะจ้ะเนาะ กินแต่เงินดอกเบี้ยก็เหลือเฟือแล้วจ้ะ กิน10ชาติก็บ่หมด เฉพาะเงินดอกเบี้ยเพราะว่า ข่อยมาอยู่นำพ่อใหญ่นี่สมัยก่อนข่อยมาอยู่ใหม่ๆเนาะข่อยอยากเฮ็ดงานเด้เพราะข่อยบ่มีเงินแล้วพ่อใหญ่บ่ให้เงินเดือนข่อยเด้ ข่อยว่าเฒ่าข่อยบ่มีเงินเลยข่อยอยากเฮ็ดงานเพราะข่อยสิได้เงินซั่นพ่อใหญ่ว่าบ่ต้องไปเฮ็ดงาน ข่อยเลี้ยงดูเจ้าอย่างดีแม่นบ่สิเอาเท่าใดเงินบอกมาว่าติ แม่นเฮาก็บ่กล้าบอกเด้บัดนี้บ่กล้าบอกผัวเด้ว่าเฮาอยากได้เงินเท่าใดแม่นบ่ แม่นบ่สมัยก่อน แม่นบ่เฮามาอยู่นำเพิ่นใหม่ๆเฮาก็บ่กล้าเพิ่นเฮาบอกเพิ่นเฮาสิว่าอุ้ยเห็นแต่เงินบ่ฮักเพิ่นแม่นบ่ล่ะเฮาก็ว่าอุ้ยก็บ่อยากได้ดอกเงินน่ะนำเจ้าอะแม่นบ่เจ้าเฮ็ดงานมาตั้งแต่น้อยเฒ่าๆเงินเจ้าข่อยบ่อยากได้แม่นบ่ล่ะ ข่อยอยากไปเฮ็ดงานเป็นของเงินของข่อยเองบัดนี้ พอข่อยขอพ่อใหญ่ไปเฮ็ดงานดูๆเพิ่นรำคาญ เพิ่นก็เอาเงินก้อนเนี่ย แม่นบ่เข้าธนาคารให้ข่อยเอาเข้าธนาคารให้ข่อยบ่โตโดยที่ข่อยบ่ได้ขอแม่นบ่บัดนี้พอข่อยมีเงินในธนาคารหลายเพิ่นก็เอาเงินในธนาคารไปซื้อแชร์ให้ข่อย ซื้อแชร์กับคน แชร์ก็หมายถึงหุ้นน่ะจ้าหุ้น